ให้แม่บ้านไปขอซื้อเขามาครับ สมัยก่อนเขานิยมปลูก เขาเลยปลูกแล้วเขาเลยเอาไปปลูกไว้ข้างบ้านข้างรั้ว ทีนี้มันเกิดหลายหลายครับ เป็นป่าเป็นดงอยู่เลย ก็เลยไปขอเขามา ที่แรกว่าสาวน้อยปะแป้ง พอมาเสิร์ชเบิ่งใน YouTube หรือใน Google แล้วบอกว่ามันบ่แม่นครับ มันเป็นนั่นช้างเผือกครับ ก็เลยสิได้เอามาปลูกใส่กระถางไว้ สวัสดีครับ นี่คือต้นช้างเผือกเด้อครับ บ่แม่นสาวน้อยปะแป้งเด้อ เบิ่งใบแบบนี้แหละ คือต้นช้างเผือกใบแบบนี้ครับ ก้านสีขาวสวยงามครับ แต่ก่อนต้นไม้นี่ก็คือราคาที่ว่าสูงครับ แพง เป็นต้นไม้มงคล มื้อนี้ผมกะให้แม่บ้านไปซื้อมา ผมก็สิเอามาปลูก ให้มันเป็นสิริมงคล ผมก็สิปลูกล่ะครับ ต้นช้างเผือก ก็เป็นไม้มงคลไม้ประดับ แต่สรรพคุณก็ยังมีอยู่เด้อครับเด้อ สรรพคุณแนวอื่นก็มีอยู่ แต่ผมบ่แม่นหมอยา ผมก็เลยบ่จักแหละครับ ผมก็เลยสิปลูก ปลูกไว้แล้ว มันเป็นไม้ที่ว่าสวยงามใส่กระถางในนี่แหละก็หาถาดรอง ไม้ตัวนี้นี่มันต้องการแสง 50 50 เด้อครับเด้อ ปลูกไว้ในบ้านในห้องรับแขกก็ได้ครับ ตั้งไว้ตรงหน้าต่าง อันนี้ก็สิได้มัดไว้ซะก่อนครับ กันมันขยับ สิมัดไว้กันมันบ่ให้มันขยับ นี่ต้นช้างเผือกครับ บ่แม่นสาวน้อยปะแป้งเด้อครับ เบิ่งใบมันแตกต่างกับสาวน้อยปะแป้งหลายครับ การขยายพันธุ์มันก็คือตัดเป็นป่องๆครับ ตัดเป็นป่องๆ นี่แหละครับ พอมันฟื้นต้นฟื้นโตแล้วผมก็จะเอาไว้ในห้องรับแขกภายในบ้านครับ ต้นช้างเผือกมันสิเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย ใบของมัน มันสิแตกต่างจากสาวน้อยปะแป้ง ผมก็สิเอากาบมะพร้าวสับนี่แหละโปกหน้ากันดินกระเด็นกระดอนออก คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เรื่องปลูกต้นไม้ เรื่องปลูกต้นไม้มงคล ขอขอบคุณผู้ที่รับชมครับ ขอบคุณครับ